ก็คงไม่แล้วล่ะ เพราะว่าคือถ้าเขาจะปรับได้ก็น่าจะปรับตั้งแต่จากพ่อไป
อืม อืม
คนเรามันต้องรู้รู้ตัวเองว่า
อืม
เออทำไมอยู่ตรงนี้ไม่ได้ทำไมเพื่อนเขาว่าอย่างนี้ทำไมกูไม่เอา
อืม อืม อืม
เออเขาน่าจะรู้ตัวแล้วไปนู่นก็ยังแบบว่ายังเหมือนเดิมอยู่แต่ว่าเขาปรับไม่ได้แล้วแหละ
ใช่ พ่อสำหรับช่วงเนี้ยหลายๆวงก็เริ่มเอาเด็กๆเออมาปั้นทางวงเราเริ่มมีบ้างไหมครับ
พูดถึงผลงานหรือ
อ่าเอามาปั้นในการเป็นหมอลำเริ่มจากเด็กๆใช่ครับ
อ๋อมันศิลปิน ของเราก็แต่ว่าเด็กมันก็ก็ไม่เชิงเด็กแต่เพียงแต่ว่าอาจจะเป็นเด็กใหม่สำหรับเรา
อืม อืม
แต่เขาอาจจะเคยอยู่ที่อื่นมาแล้ว
อืมอืม
แต่ด้วยศักยภาพหรือคุณภาพ
อืม
ที่ว่าเขาได้เพียงแต่ว่าของเราก็ยอมรับว่าเราเราอ่อนโซเชียล
อืม
ที่พยายามที่จะอ่าเรารู้ว่าทุกอย่างมันมันต้องมีการดันเนาะแต่คือเราก็ดันอยู่แต่คืออยากให้ทุกคนเห็นเห็นศักยภาพของเด็กเราเองประมาณนั้น
อืม อืมอืม พ่ออย่างฟอสกับเชอรี่ก็คือออกจากเราไปด้วยด้วยโอเคใช่ไหมครับที่ไปอยู่กับทางวงไทยทองคำ
ก็ก็ดีนะเพราะว่าคือพ่อกับอ่านายห้างประจักษ์ก็จะคุยกันตลอดว่าเอออ่าเขาจะพ่อเอ๊ะอ่าฟอสแบบนี้นะเจอรี่แบบนี้นะเออเราก็เออไม่เป็นไรก็ก็ดีแล้วที่ที่เขาไปอยู่ตรงนั้นเพราะว่ามันจะเรียกใช้กันง่ายเพราะว่าเออมันคือเราคุยกันอะคนคนมันรู้จักกันแล้วก็คนบ้านเดียวกันมัน
อืม ก็คุยกันตลอด อืม อืม เออ อืมอืมอืม
เออในห้างเดี๋ยววันนี้พ่อขอคนนั้นคนนี้มาช่วยมานี่มันก็คือคุยกันได้ก็เลยว่าเอออยู่ตรงนั้นมันดีแล้ว <laughs> ครับง่ายๆ
อ่า เออ ง่ายๆเออพ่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 อขออนุญาตถามนิดนึงพ่อเคยออกมาโพสต์รอบหนึ่งว่าพ่อวีอย่าอย่า
อย่าส่งขึ้นมาเด้อ
<laughs> อย่าอย่าส่งกลับคืนมาเด้อ พ่อก็เอาแล้วหลายๆคนก็ตีความพ่อคือคือยังยังไงครับอันนี้
เออ ก็มันก็มีแบบว่าเออก็ก็มีคนของเราเคยเคยอยู่ที่เรา
ครับ
เออแล้วเลยเลยไปอยู่กับพ่อวี
อืม
อยู่กับพ่อวีทีนี้เออเราก็คิดว่าไปอยู่ตรงนั้นอาจจะเปลี่ยนพฤติกรรม
อ่า
หรือไม่ก็แบบว่าปรับตัวเองขึ้นมาดีขึ้นมาแต่ก็คือพ่อกับพ่อวีก็คุยกันตลอดเหมือนกันเออทีนี้ก็เลยได้ยินข่าวว่าเอออยากจะกลับมาประมาณนี้ก็
เออ อ๋ออยากจะกลับมาหาพ่อเออ
เราอย่า
เออ
อย่าปล่อยมาเด้อพ่อเอ้ย
<laughs> ก็คือเราเราไม่เอาแล้วหรือว่ายังไงพ่อหรือเราก็เนี่ย
<laughs> คือ
ถ้าเขาจะมาจริงๆคือเราใจอ่อนไหม
ก็ก็คงไม่แล้วล่ะเพราะว่าคือถ้าเขาจะปรับได้ก็น่าจะปรับตั้งแต่จากพ่อไป
อืม อืม
เพราะว่าคือคนเรามันต้องรู้รู้ตัวเองว่าเออทำไมอยู่ตรงนี้ไม่ได้ทำไมเพื่อนเขาว่าอย่างนี้ทำไมกูไม่เอา
อืม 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 อืม
เออเขาน่าจะรู้ตัวแล้วไปนู่นก็ยังแบบว่า
ยังเหมือนอยู่ไม่ได
เออยังเหมือน้เดิมอยู่ยังได้คำ
อืม
ชื่นชมแบบนี้ดู
อืม <laughs> พ่อใช้คำว่าชื่นชมเหรอ <laughs> พ่อ
ชื่นชม เออ ชื่นชมในพฤติกรรมเขาอยู่ก็เลย อ่า โอเค
อืม
ก็ ก็แสดงว่าเขาปรับไม่ได้แล้วแหละ <chuckles>
คือสมัยเนี้ยพอโซเชียลมันค่อนข้างไวพ่ออยากแบบเออบอกอะไรกับเด็กรุ่นใหม่ๆที่เหมือนแบบพอเห็นว่ามีชื่อเสียงนิดๆหน่อยๆก็อ่าคิดว่าตัวเองน่าจะไปรอดนะเอออะไรเงี้ยแต่
ครับ ครับอันนี้คือสำคัญมากเพราะว่าส่วนมากก็จะเป็นอย่างนั้นด้วย
อืม อืม
พอบางคนมา มาด้วยความนอบน้อมถ่อมตนมาด้วยความว่า
อืม
เออ อยาก อยาก อ่า ทำงานอาชีพนี้จริงๆ
อืมอืม
พอมาแล้วมีแม่ๆ มีพี่ๆคอย support จากมีคนคอยติดตามแค่สิบคน พอมีคนติดตามเป็นร้อยเป็นพัน
อืม อืม
เลยทำให้ตัวเองแบบว่าจะว่าเหลิงก็ได้เนาะ หลงระเริงแบบว่า
อืม
เออ ใน ใน ในคำว่าพรรค ในคำว่าพี่ว่าพวก
ครับ
อ่า พอเขายุยงส่งเสริม
อืม
อ่า อย่างของพ่อเนี่ยที่ออกไปหลายคนก็บางคนก็มีแบบ เอฟ ซี ยุยงส่งเสริมก็มี
อืม อืมอืม
ฉะนั้นก็คือแบบว่าทุกอย่างอะไรก็ตามไม่ว่าจะอยู่กับพ่อหรืออยู่ที่ไหนหรือจะทำงานอะไรก็ตาม
อืม อืม
ก็คือให้ ให้เสมอต้นเสมอปลาย
อืม
สิ่งที่ สิ่งที่ดีที่สุดก็คือตั้งใจทำงานให้ออกมาดีที่สุดแค่นั้น
อืม
อย่าคิดว่า เออ ฉัน ฉัน วันนี้ฉันไม่เล่นก็ได้ ฉันไม่ขึ้นก็ได้
อืม
แม่ฉันมาฉันได้พวงมาลัยพวงเดียว ฉันนอนทั้งคืน
อืมอืมอืม
อ่า หัวหน้าจะหักร้อยสองร้อย ฉันไม่เดือดร้อน
อืม
ส่วนมาก
อืม
คิดอย่างนั้นก็มีเออ
อืม
ก็เลยอยากฝากไว้กับรุ่นลูก อ่า ทุกคน เพราะว่าคือมันจะต่อยอดให้กับเราไป ไปสู่ สู่ถึงดาวได้แบบว่าสง่างาม
อืม อืม
มันไม่ใช่แบบว่า เออ คุณ ถ้าคุณมีคุณภาพจริง
อืม
เอ่อ นิสัยดีจริง มีความรับผิดชอบดีจริง ไปไหนเขาก็อ้าแขนรับ
แสดงว่าเด็กที่ออกจากบ้านระเบียบไปหลายๆคนที่เขารับเขาก็ยังมาพูดคุยกับพ่ออยู่เสมอว่าอ่าเป็นยังไงอะไรใดๆอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่เพราะว่าคือเนี่ยพ่อเป็นคนแบบว่าให้โอกาสลูก ให้โอกาสเด็กทุกคนแล้วก็รับฟัง
อืม อืม อืม
คือเราจะไม่ ไม่มองว่า เออ คนนี้หนีจากเรา เราจะไม่คุยด้วย
อืมอืม
เราจะไม่ปกป้องมันไม่ใช่
อืม
เราก็จะพยายามดูเขาตลอด
อืม
เขาจะปรับไหม เขาจะดีขึ้นไหม
อืม อืม
เราจะดู ดูอย่างนี้แล้วก็
อืม
อ่ะ โอเค ใคร ใครแบบว่าปรับได้ แต่ทุกคนก็ปรับดีขึ้นแหละ เพราะว่าคือจากเคยอยู่เป็น เป็นแบบว่าอยู่กับพ่อจะเป็นรูปแบบหนึ่ง พอไปอยู่ความรับผิดชอบมันมี
อืม อืม
มันก็เลยต้องปรับตัวเองเพื่อจะให้
อืม
ให้อยู่ในวงการ
อืม
กับคำว่าหมอลำ และให้คนมาชื่นชมศรัทธาตัวเอง มันต้องปรับ
แต่อย่างคนนี้พ่อบอกว่าคือพ่อไม่เอาแสดงว่าเขาไม่ไม่ไม่ปรับเลยใช่ไหม
ก็ถาม ถามพ่อวี ถามคนที่อยู่ร่วมกันก็คือไม่ปรับ
อืม ไม่ปรับเลย
ไม่ปรับ แถมแบบน่าจะแย่กว่าเดิมอีกประมาณ
น่าจะ อืมเราก็เลยแบบ <chuckles> ยังไงเราก็เลยแบบอย่ากลับมาที่เราดีกว่า
<laughs> เออก็เลยว่า เอออย่ามา อย่ามาเลย
<chuckles>
เพราะว่ามาแล้วมันจะสร้างความหนักใจให้กับครู
อืม
ให้กับเพื่อน ประมาณนี้
แล้วพ่อให้กำลังใจพ่อวียังไงเพราะพ่อวีก็ต้องรับต่อไป <chuckles>
ก็ ก็เคย ก็เคยปรึกษากันตลอดพ่อเอ้ย
อืม
พ่อเอ้ย ก็ อ่า อันไหนนิ้วไหนไม่ดี พ่อก็ตัดออกซะ
อืม
เออ เพราะว่า มันมันเด็กมันรุ่นใหม่มันเยอะพร้อมที่จะขึ้นมาพร้อมที่จะมาแสดงความสามารถบนเวทีหมอลำ
อืมอืม อืม เอาคนที่อยากจะโชว์ความสามารถจ่ริงๆอืม
ใช แล้วความรับผิดชอบสำคัญเนี่ยคือความรับผิดชอบ
อืม
ครับ
อ่ะสุดท้ายพ่อฝากหกสิบปีระเบียบวาทะศิลป์ที่ทุกคนต่างเฝ้ารอคอยเพราะตอนนี้ถกเถียงกันใหญ่เลยในเรื่องของฉากเพราะทุกคนรอปฐมอย่างเดียวเลย
ครับก็ยังไงก็ฝากไว้นะครับฝากไว้สำหรับ หกสิบ ปีของระเบียบวาทะศิลป์ซึ่งพี่น้องก็รอคอยมานาน แล้วก็เราคิดว่าปีนี้เราก็ ทำเต็มที่เหมือนกันไม่ว่าจะเป็น
อืม
โชว์ไม่ว่าจะเป็นชุดไม่ว่าจะเป็นฉากฉากบางบางบางครั้งคนคนอาจจะมองว่าทำไมไม่เป็นสไตล์แบบนั้นสไตล์นั้นสไตล์นี้ให้เหมือนคนนั้น
อืม อืม
พอเราไปทำเหมือนคนนั้นก็
แต่ว่าเราเหมือนเออเออเออ
กลุ่มที่ไม่รักก็จะว่าไปก๊อปปี้เขาไปเลียนแบบเขาแต่สไตล์ของเราก็คือคำว่าอนุรักษ์
เออ เออ อืม
อนุรักษ์ก็คือมันก็จะคำว่าหมอลำก็อย่างที่งานใหญ่ๆอย่างเงี้ย
อืม อืม
งานใหญ่ๆงานบิ๊กเมาน์เทนเนี่ยคือเขาชอบความเป็นหมอลำ
เออเออ
เขาไม่ได้ชอบความเป็นอะไรที่มันยิ่งใหญ่กว่ากว่าคำว่าหมอลำ
อืม
เขาอยากว่าหมอลำมันมันเป็นยังไงที่จะต้องแตกต่างจากจากเวทีอื่นประมาณนี้หรือฉากอื่นของของคำว่าบิ๊กเมาน์เทนเขาชอบตรงนี้เราก็เลยพยายามที่จะเออเราก็อืมที่แรกเราก็เราก็คอยไปตามหลายๆคนนะแต่พอทางบิ๊กเมาน์เทน
อืม
อ่า
ครับ
fix มาบอกว่าอยากได้เป็นอะไรที่เป็นคำว่าหมอลำใช่เออเราก็เลยพยายามที่จะ
หมอลำจริงๆอืม
จะยังเป็นสไตล์เราอยู่ครับแต่ก็อยากให้พี่น้องอ่าเปิดใจในคำว่าหมอลำนะครับอย่าไปเปิดใจคำว่าอย่างอื่นเพราะว่าหมอลำก็คือหมอลำเพราะเราเราจะไม่ทำให้หมอลำให้เป็นอย่างอื่น
อืม จะหลุดออกมาเมื่อไหร่ให้ชมสักนิดหนึ่งพอจะหลุดออกมาให้ชมเมื่อไหร่
ครับ ก็ก็ใกล้แล้วฮะใกล้ใกล้ใกล้แล้วเพราะว่าใกล้จะเปิดวงเราคิดว่าอีกไม่นานนี้แหละครับ
ใกล้แล้วนะ อ่า